ลำโพง วางหิ้งสามรุ่นนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่ผมได้ฟังอย่างจริงจัง ลำโพงสามรุ่นเนี่ยก็ได้แก่ Gamut Minence หรือ เอ็ม สาม นะครับเป็นเป็นครั้งแรกที่ได้ฟัง แล้วก็ตามมาด้วย Canton Reference เก้า เค นะครับ แล้วก็ตัวหลังสุดที่ได้ฟังเนี่ยก็คือ Wilson Audio Tune Tot ทั้งสามตัวเป็นลำโพง เรียกว่าลำโพงวางขาตั้งกันแล้วกัน จุดเด่นก็คือเป็นลำโพงวางขาตั้งที่เป็นตู้เปิดด้านหลังเหมือนกันทั้งคู่ นะครับ แต่ว่า Tune Tot เนี่ยจะพิเศษกว่าเขาหน่อยหนึ่งตรงที่ว่าตรงตรงช่องเปิดเนี่ยตรง pot เขาจะทำเป็นวงรี แล้วก็มีเป็นฟองน้ำเหมือนกับเราให้เราจูนเสียงนะครับ ลักษณะเสียงของตัวเบสได้ นะครับ ก็จะมีความ แตกต่างกัน แต่ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นลำโพงวางขาตั้ง ซึ่งซึ่งทั้ง Gamut ก็มีขาตั้งของตัวเองนะเป็นเป็นเป็น system เดียวกันเลย แยกไม่ได้ แล้วก็มาเป็นตัว Canton Reference เก้า เค ก็มีขาตั้งชุดของของเขาโดยเฉพาะนะครับ ที่เรียกว่า Device Feast นะครับ แล้วก็มาเป็น Tune Tot Wilson ก็มีขาตั้ง ครั้งนี้มีขาตั้งมาด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นความได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ย เหมือนกันหมด ใช้ก็ system เดียวกัน มีแหล่งเสียงสัญญาณต้นทางก็คือเครื่องเล่น ซี ดี ของ Audio Flight นะครับ F เอฟ แอล ซี ดี สาม เอส นะครับ ป้อนเข้าตัว pre ของ VTL นะครับ แล้วก็มา power ของ VTL เช่นเดียวกันที่เป็น Monoblock เอ็ม บี หนึ่งสองห้า สายลำโพงสายสัญญาณก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสรุปออกมาเนี่ยเท่าที่ฟังด้วยตัวเองเนี่ยนะครับ มาว่ากันที่ Gamut ก่อนกันแล้วกันนะครับ Gamut หรือตัวย่อก็คือ เอ็ม สาม จริงๆแล้วเนี่ย Gamut ค่อนข้างจะ พิถีพิถันในการต้องต้องเซตหน่อย นะครับ ขยับทีละหน่อยทีละนิด มี toe in บ้างอะไรบ้าง ก็ลักษณะการ set up นะครับ ก็ต้องก็ต้องพิถีพิถันนิดหนึ่ง เป็นลำโพงที่ค่อนข้างจะจะละเอียดอ่อน แต่พอเซตได้ที่แล้วเนี่ย จะให้เสียงที่มีความสดสะอาด มีความโปร่งกระจ่าง ฟังแล้วให้ความรู้สึกรุกเร้าใจนะครับ dynamic เสียงเนี่ยฉับไวมากๆ ไม่นั่งน่าแปลกใจว่าทำไมจึงให้รายละเอียดที่ดีมากๆ เบสเนี่ยไม่ได้ใหญ่นะครับ ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ โอ อาร์ เมื่อเทียบกับ Canton แต่ว่าเป็นเบสที่เป็นเนื้อเนื้อครับ เป็นเป็นเป็น ลงลึกนะครับ เป็นเบส กลั่นๆเลยที่เบสที่ลงลึกลงลึกอย่างเดียว แล้วก็เป็นเบสที่เก็บตัวเร็ว ให้การจำแนกแยกแยะที่ดีมาก เวทีเสียงเนี่ยให้ความแผ่กว้างกระจายตัวด้วยนะครับ ไม่มีความเป็นปึก ไม่มีความเป็นก้อน ฟังแล้วรู้สึกว่ามัน มันแยกแยะกันได้ได้ชัดเจนมาก บรรยากาศเนี่ยอาจจะไม่อบอวลเหมือนอย่าง แคนตัน แต่ว่าก็ทดแทนการฟังที่ฟังแล้วให้อะไรต่อมีอะไรได้ได้มากทีเดียวนะครับ เซต ดีๆ ค่อยๆเซตนะฮะใจเย็นๆ ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆเซตลำโพงจะเหมือนกับล่องหนหายไป แคนตันเนี่ยเป็นลำโพงที่ดูธรรมดานะครับ ดูรูปลักษณ์ก็ธรรมดานะครับ เป็นตัวตู้ที่แม้จะมีโครงสร้างพิเศษที่ตัวตัวตู้ไล่กันผนัง แต่ว่ามันก็ดูธรรมดา ความพิเศษมันก็อยู่ที่ driver อย่างที่เคย preview ไปให้ฟัง เป็นลำโพงที่ฟังสบายหูมาก นะครับ เปิดอะไรก็เพราะฟังง่าย ฟังเพลิน แต่ก็เป็นลำโพงที่ไม่ได้ทิ้งในรายละเอียดของเสียงนะครับ ให้รายละเอียดได้พอตัวทีเดียว ปลายเสียงสูงอาจจะไม่สุด แต่ว่าไม่ไม่สุดเท่ากามุตแต่ว่าก็มีฟังแล้วสนุก เบสเนี่ยลงลึก เวทีเสียงเนี่ย โอ อาร์ แผ่ใหญ่ เวทีเสียงเนี่ยจะไม่ทะลุเลยผนังหลังลำโพงออกไปเหมือนเหมือนกามุตกามุตเนี่ยทะลุออกไปเลย แต่ก็มีอาณาบริเวณเสียงที่เป็นไงครับ เป็นเป็นพาโนรามาอยู่ด้านหลังลำโพงนะครับ อยู่ด้านหลังตำแหน่งตั้งวางลำโพง ให้ความเป็นเนื้อเป็นหนัง แล้วก็มีน้ำหนักของเสียง ถือว่าเป็นลำโพงที่ ซีรีส์ที่ไม่ควรมองข้ามสำหรับแคนตัน คือทุนถอดต้องเล่านิดนึง เป็นตัวที่คุณกฤษแห่งเดโก้ สองพัน ได้กรุณาสละเวลามา set ผมก็เลยไม่ได้ขยับ setup เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนะครับ การ set ลำโพงตำแหน่งผมไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ขยับ แต่ว่ามีโอกาสนะฮะบังเอิญมีสายลำโพงอยู่ สามสี่ เส้นที่ลองใช้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ สามสี่ เส้นเนี่ยก็ลองใช้กับลำโพงทั้งกามุตทั้งแคนตัน พอมาใช้กับของ Wilson Tuntot ดูเหมือนเสมือนว่า matching ตัวที่ matching เข้ากับตัว Wilson Audio มากที่สุดเนี่ยดูน่าจะเป็น Nordost สายลำโพงของ Nordost อันนี้เข้าขากันมากทีเดียว ลงตัวกันมากทีเดียว Wilson Tuntot เนี่ยเป็นลำโพงรุ่นเล็กใช่ไหมครับ เป็นลำโพงวางหิ้งวางขาตั้ง ดูเหมือนกับว่าเขาเน้น เฉพาะช่วงที่ หูมนุษย์ไวต่อการรับรู้มากที่สุด เขาจะจูนเอาไว้ในช่วงนี้ เน้นตรงช่วงนี้มากที่สุด ไม่ให้ต่ำเกินไป ไม่ให้สูงเกินไป คือเอาเนื้อเนื้อตรงนี้ทำให้เราเนี่ยฟังแล้วรับรู้รายละเอียดในช่วงนี้ได้ดีมากทีเดียว เปิดเผยแล้วก็อะไรดี involve นะครับ reveal นะครับ มันก็เข้าถึงตัวตนของเสียงได้ดีทีเดียว แต่ว่าอย่างที่บอกในเลนส์ที่เราฟังเนี่ยเราฟังแล้วเรารู้สึกเราได้เราอินกับมัน เรา involve กับมัน เบสเนี่ยอย่างที่บอกเขาไม่ได้เน้นนะครับ ไม่ได้เน้นที่ความหนักหน่วง แต่ไม่ได้หมายความว่าเบสไม่มีนะ ความกระแทกกระทั้นของเขาเนี่ยให้ความ Impact ที่ดีมากเด็ดขาดนะครับ กระชับเด็ดขาด แต่ก็แผ่กว้าง แล้วก็รับรู้ได้แทบจะเป็นแทบจะเป็นสามมิติ แผ่น Audio File เนี่ยเท่าที่เราลองฟังเปลี่ยนอันนู้นอันนี้ แล้วก็ลองเลือกหยิบ Audio File ที่หัวหัวมาฟังเนี่ย ก็เท่าที่คุณกิตเขาเซตไว้ให้ร่วมกับสารออดอสเนี่ย มันทำให้ลำโพงอันเนี้ยมันแผ่กว้างนะครับ เรียกว่า wall to wall ผนังจดผนังผนังเลย มันฟังแล้วมันมันสนุกอะแม้ลำโพงจะไม่ถึงขนาดว่าล่องกว่าไหนไป แต่ว่ามันถอยลึกนะให้ให้เวทีเสียงเนี่ยเป็นพาโนรามาที่ถอยนะ Toontot เนี่ย Wilson Audio เนี่ยปรับจูนตัวนี้ไว้ได้อย่างชาญฉลาดนะครับ คือเขาคำนึงถึงว่าเขารู้ว่า driver แต่ละตัวเนี่ยมันมีขอบเขตการทำงานที่ดีที่สุดอยู่ในช่วงไหน harmonic ของเสียงจากเท่าที่ฟังจาก Toontot เนี่ยเป็น harmonic เสียงที่น่าฟังมาก ก็ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็เป็นการประสบการณ์จริงจากการลองฟังนะครับลำโพงตั้งวางขาตั้งดาวเด่นแล้วกันสำหรับผมทั้ง สาม รุ่นนะครับใน situation เหมือนเหมือนกัน ก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่
ซื้อสินค้าโบสพร้อมคำแนะนำดีๆ ต้องที่อัศวโสภณ พร้อมบริการทุกสาขาวันนี้ที่เซ็นทรัลเอ็มบาสซี ปิ่นเกล้า อีสต์วิลล์ และสยามพารากอน หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อัศวโสภณ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช และ ไลน์ แอท อัศวโสภณ